คำว่าลีซูเนี่ยออกเป็น นะคะนะคะลีซูหรือว่าลีซอเนี่ยเหมือนกันทั้งสองแบบนะคะในเรื่องของการแต่งตัวก็คือองค์ของแบบนี้ จะมีในส่วนของหมวกด้วยนะคะแล้วก็มี นะคะเป็นสร้อยคอ นะคะหรือว่า นะคะซึ่งนะคะแต่ละคนนะคะก็ จะ ออกแบบนะคะ หนังไทยนะคะผสมกับ นี้นะคะเพราะว่านะคะในส่วนของ ได้แล้วค่ะภาพนี้ดีกว่านะคะสำหรับในรอบนี้เราทั้งสองคน ชม ได้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราข้ามไป
ชาวเผ่าไทโย้ย เป็นหนึ่งในหกเผ่าในจังหวัดสกลนคร อาศัยอยู่บ้านอากาศ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร อพยพมาจากเมืองฮ่องเท้าฮุงเซ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ชาวเผ่าไทโย้ยมีวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม หลาย ๆ อย่างที่ปฏิบัติสืบทอดมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน หนึ่งในนั้นก็คือ ประเพณีการเล่นกลองเลง การเล่นกลองเลงจะมีประวัติความเป็นมาอย่างไร รูปแบบการเล่นอย่างไร เราจะพาไปหาคำตอบกับอาจารย์ประดิษฐ์ คีอินทิ ท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการละเล่นกลองเลงของชาวไทโย้ยค่ะ
เผ่าของลีซูนั่นเองนะคะซึ่งจะมาจากทางเชียงใหม่ทางภาคเหนือค่ะนะคะแต่ว่านะคะในส่วนของไทยก็จะมีคำว่าลีซูเนี่ยออกเป็นลีซูค่ะจะเป็นลีซอเท่านั้นค่ะนะคะลีซูหรือว่าลีซอเนี่ยเหมือนกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ อาจารย์คะกลองเลงมีประวัติความเป็นมาอย่างไรคะทำไมถึงเรียกว่ากลองเลงคะ
อ๋อ คำว่ากลองเลงนะครับกลองเลงนี่ก็คือกลอง สองหน้านะครับกลองสองหน้าที่มี ความ กว้างของกลองนี่ประมาณสัก 25 เซนติเมตรนะครับแล้วก็หุ้มด้วยหนังนะครับหนังเขาใช้หนังวัวแล้วก็หนังควายนะครับ แล้วทีนี้ ก็มีการริ้วสมัยก่อนเขาจะใช้ เชือกหนังนะครับที่ ริ้วเป็นเส้นแล้วก็ใช้แทนเชือกแต่ปัจจุบันนี้ก็ มีวิวัฒนาการก็เลยใช้เชือก โดยกลองเลงนี้นะครับ ก็ เป็น เครื่องดนตรีชนิดหนึ่งครับของกลุ่มชาติพันธุ์ย้วยของเราครับซึ่ง นิยม นำมาตีประกอบเป็นเครื่องดนตรีครับ ของการละเล่น โดยเฉพาะการละเล่นโย้ยกองเลงครับ กลองที่นำมาตอนที่อพยพมานั้นไม่ใช่กลองเลงนะครับเป็นกลองจิ่งหรือกลองกิ่งนะครับแต่มีขนาดใหญ่ เวลาการละเล่นต่างๆเนี่ยมันลำบาก ในการที่จะเคลื่อนย้ายเขาก็เลยมา ดัดแปลงให้มันมี ขนาดเล็กลงแล้วก็สามารถที่จะหามโดยเฉพาะการหามสองคนหันหน้าเข้าหากันแล้วก็ตีนะครับตีเป็นจังหวะพร้อมกันนะครับอันนี้คือ ที่มาของลักษณะของกลองเลงนะครับ
นอกจากกลองเลงแล้วยังมีเครื่องดนตรีชนิดอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีครับ สำหรับในการละเล่นพื้นบ้านของย้วยของเรานี่เครื่องดนตรีที่เป็นเครื่องดนตรีหลักนะครับก็มี นอกจาก กลองเลงมี กลองจิ่งนะครับหรือว่ากลองกิ่งครับแล้วก็มีพิณมีแคนแล้วก็มีซอนะครับก็ฉิ่งฉาบนะครับอันนี้เป็นเครื่องดนตรีที่เราใช้ประกอบในการละเล่น พื้นบ้านของชาวเผ่าย้วยของเราครับ
ค่ะแล้วกลองเลงนี้เล่นตอนไหนเล่นยังไงคะ
คืออาจจะมีการละเล่น โดยเฉพาะคำว่าเล่นกองเลงนี้คำว่าเลงนี้หมายถึง คือการ ละเล่นที่ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆโดย ถ้าเป็นความหมาย อีกอย่างหนึ่งก็คือการละเลงนะครับละเลงความหมายของโย้ยก็คือละเลงนะครับก็ไม่ใช่นักเลงนะครับไม่ใช่นักเลง ละเลงคือเล่นไปเรื่อยๆครับทีนี้ ในการเล่นนี้ส่วนมากเขาจะเล่นในวัน ก่อนวันรวมนะครับของงานบุญมหาชาตินะครับหรือว่าที่เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าบุญพระเวสสันดรนะครับ ซึ่งแต่ละคุ้มวัดนี่เขาจะมีการจัดประเพณีบุญพระเวสขึ้นนะครับทีนี้ก่อนวันรวมสมมติวันพรุ่งนี้เป็นวันรวมในตอนเย็นของก่อนวันรวมนี้นะครับก็จะ มีคณะนักดนตรีโดยเฉพาะคณะนักดนตรีนะครับมี กลองเลงมี ฉิ่งฉาบมี พิณแคนนะครับมารวมตัวกันก่อนครับจากนั้นก็เริ่ม เล่นกลองเลงนะครับโดยจะมีจังหวะในการเล่นกลองเลงที่ มีจังหวะเป็นเอกลักษณ์นะครับก็คือมีการ เซิงมันจะมีคำเซิงอยู่นะครับคำเซิงของมันก็จะขึ้นต้นว่าโอโฮโอโฮโอโฮโอแม่เฒ่าเอ้ยเอ้ยแม่เฒ่าขอกินเหล้าน้ำเจ้าสักโลนะครับจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับโดยเวลาไปถึงบ้านหลังแรกบ้านหลังแรกที่จุดเริ่มต้นของคณะนักดนตรีนะครับไปก็จะ ไปขอรับการบริจาคครับ ครั้งแรกนี่ได้ทราบว่า ไม่มีการรับบริจาค
จตุปัจจัยนะครับ
หลังคาเรือนบางหลังคาเรือนนี่
แต่ว่า
ยังไม่ได้
เมื่อหลังๆมานี่
ลงไปรวบรวมปัจจัยอยู่ที่วัดบ้าน
ก็เลย
บางหลัง
คล้ายๆว่า
ฝากไปกับคณะกองเลงนะครับก็มีการอุ้มเอาบาตรครับ แล้วในบ้านหลังนั้นถ้ามี พวกขนมนมเนยพวกเหล้าแต่ก่อนมันเป็นสาโทนะครับสาโทก็เอามา บริจาคให้กับคณะ ที่เล่นกองเลงอยู่นั้นนะครับ ทีนี้หลังจากที่ไปถึงบ้านหลังแรกเสร็จแล้วนะครับเจ้าของบ้านหลังแรกหรือว่าบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับเขาก็จะชวนกันมานะครับชวนกันร่วมเล่นมันจะเพิ่มขึ้น1ไปบ้านหลังที่2ก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับส่วนเหล้า ขนมนมเนยต่างๆก็ดื่มกินกัน นะครับ ส่วนจตุปัจจัยนะครับเมื่อเล่นไปตลอดทั้งคืนนะครับไปเกือบปุ๊บครบทุกหลังคาเรือนในอยู่ในคุ้มหรือชุมชนนั้นแล้วครับ ก็พอตอนเช้าก็จะนำเอาจตุปัจจัยครับส่วน ขนมนมเนยต่างๆมันก็คงจะ ดื่มกินกันไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่จตุปัจจัยนะครับก็นำมาถวาย พระครับที่วัด ในวันรุ่งขึ้นนะครับเสร็จแล้ว ก็แยกย้ายกันกลับไปครับกลับไป เตรียมตัวที่จะลงมา ตกแต่งสถานที่ที่จะจัดเตรียมงาน บุญพระเวสสันดรต่อไป
ค่ะ แล้วปัจจุบันนี้กลองเลงมีการพัฒนาที่การละเล่นที่เปลี่ยนแปลงไปจากอดีตหรือเปล่าคะ
ก็มีครับมีเห็นได้ชัดเจนมากเลยนะครับก็คือการละเล่นกองเลงในสมัยก่อนนี้นะครับ ยังไม่เป็นรูปแบบของการ นำเสนอที่เป็นรูปแบบนะครับก็คือ พอเสียงดนตรีดังขึ้นใครจะ แสดงท่าทางประกอบท่าไหน ก็ตามใจนะครับจะเป็นท่าฟ้อนท่ารำท่าจังหวะเซิ้งจังหวะอะไรก็แล้วแต่นะครับออก ไม้ออกมือออกเท้าแล้วแต่จังหวะตามจังหวะของเครื่องดนตรีที่บรรเลงครับ แต่พอตอนหลังมานะครับโดยเฉพาะ ที่เกิดมาเป็นรูปแบบจริงๆก็คือ ทาง ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้เล็งเห็น ความ เป็นเอกลักษณ์ของชาวเผ่าโย้ยนะครับก็คือมี วัฒนธรรมอย่างหนึ่งก็คือการละเล่นพื้นบ้านโย้ยกองเลงนี้นะครับก็เลยอยากจะให้มาเป็นรูปแบบที่ แน่นอนนะครับเพื่อที่จะได้นำเสนอกับ มวลชนอื่นๆนะครับ ทีนี้ก็ประมาณในปี 2535 นะครับ 55 ก็ได้มีการ ให้ ศูนย์วัฒนธรรมของจังหวัดสกลนครนี้นะครับได้ ให้ ศูนย์วัฒนธรรมของอำเภออากาศอำนวยนี้ได้ มีการริเริ่มในการที่จะจัดท่าทางในการประกอบจังหวะดนตรีนะครับก็เลยมีการ รวบรวมเอาบุคลากรภูมิปัญญาของท้องถิ่นนะครับ ได้นำ วิถีนะครับวิถีชีวิตหรือว่าความเป็นอยู่อื่นๆเพื่อที่จะนำมาใช้เป็น ท่าทางประกอบในการละเล่นพื้นบ้านชนิดนี้นะครับพื้นบ้านเกี่ยวกับการละเล่นโย้ยกองเลงนี้นะครับก็เลย คิดท่าประกอบนะครับซึ่งก็มีทั้งหมดอยู่11ท่านะครับ อันนี้การนำวิถี ชีวิตที่นำมาใช้นี้นะครับก็ได้นำเอาส่วนของ ชาวบ้านนะครับซึ่ง ตอนที่กลับจากไร่จากนามาแล้วนะครับก็ต้องมีการก่อนที่จะไป ร่วมกิจกรรมในงานประเพณีอื่นๆจะต้องมีการชำระร่างกายให้สะอาดหมดจดนะครับทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจนะครับจากนั้นก็ไปร่วมกิจกรรมนะครับจึงทำให้เกิดมีท่าประกอบนะครับท่าประกอบอย่างเช่นท่าแรกก็คือท่า การเดิน กลับจากไร่จากนานะครับก็เป็นท่าการเดินของโดยเฉพาะหนุ่มสาวนะครับหนุ่มสาวที่เดินกลับจากไร่จากนามาแล้วก็มีท่าการอาบน้ำนะครับอาบน้ำแล้วก็มานุ่งผ้า ครับแล้วก็ทาแป้งก็การส่องกระจกนะครับพอ ความตรวจดูความเรียบร้อยของร่างกายแล้วนะครับก็ กวักมือเรียกเพื่อนนะครับ อันนี้เป็นท่าจังหวะโย้ยกองเลงนะครับก็คือเป็นจังหวะช้าๆ แต่ทีนี้ ก็มีจังหวะที่จะสนุกสนานของชาวโย้ยเขาเรียกว่าจังหวะแห่นะครับ จังหวะแห่ก็จะ มีท่าแสดงท่าหยอกล้อต่างๆของหนุ่มสาวนะครับซึ่ง ดูแล้วก็เป็นการละเล่นที่สนุกสนานนะครับทั้ง เครื่องดนตรีและก็จังหวะที่เร้าใจนะครับฉะนั้นรูปแบบจึงเกิดขึ้น ตั้งแต่ บัดนั้นเป็นต้นมานะครับก็เลย จนในปัจจุบันนี้ก็ได้มี การ ปรับเปลี่ยนนะครับให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมโดยทั่วๆไปนะครับอันนี้คือ ความเปลี่ยนแปลงของ การละเล่นพื้นบ้านโย้ยกองเลงแต่การ ละเล่นในวัน ก่อนวันรวมของบุญมหาชาตินี่ก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับแต่ก็ ความเข้มข้นอื่นๆนะครับก็จะลดน้อยถอยลงไป นะครับอันนี้คือความเป็นมานะครับ
ค่ะวันนี้เราก็ได้รับทราบเรื่องราวความเป็นมาของการละเล่นโย้ยกองเลงกันแล้วนะคะ ต้องขอขอบคุณท่านอาจารย์ประดิษฐ์นะคะ ที่ให้ความรู้แก่พวกเราค่ะ ขอบคุณค่ะ การละเล่นกองเลง มีบทบาทต่อวิถีชีวิตของชาวไทโย้ยทำให้เกิดความสามัคคีกันในหมู่คณะ นับเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามที่ลูกหลานจะต้องช่วยกันเผยแพร่และสืบสานให้คนรุ่นหลังต่อๆไปค่ะ